สวัสดีจ้า เห็น รูปงามๆอยู่งามๆก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่หน้าร้านขายกับข้าวตอนเช้าจ้า นี่จ้ะ ถ่ายบรรยากาศถ่ายต้นคูนสวยๆให้เบิ่งค่ะ นี่ สวยงามจ้ะ ต้นเขียวเหลืองดอกเป็นพวง พวงใหญ่มากเลยจ้ะ บรรยากาศหน้าร้านขายกับข้าวเช้าจ้ะ พอดีเลยจ้า มาพ้ออ้ายกำลังมาซื้อกับข้าว เจ้าสิเอาอิหยังก่อน
น้ำอยู่น้ำยองอยู่ใน
น้ำยานางนี่นี่นี่เขาไปเอานี่เลย
เอาถุงดินเขาอยู่ใน
เออ นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ
เอาของน้อย
แม่นแม่นสองถุง
แม่เขาอีกทีแม่เขาอีกทีแม่
บ่ เออ
เอาถุงเดียวเขาก่อน
เอา 20 บาทนั่น เอาจักถุง
เอาถุงเดียวพอ เอาถุงเดียว
ถุงละเท่าไหร่ เอาสองถุง
ผมว่าเอาเดียวผมเอา มัน 3 โมงไปกินข้าวเหรอครับ
เจ้ากินข้าวไป
ไปกิน เขามีเห็น
กินขนมมานี่สิเอาให้ เอาไปเอาขนมเร็วๆๆ ไปเอาขนม
ไอ้คลิปนี่ข่อย 200 อีลาวเขียนให้ มี ไอ้หา มันเสียไว้กินเนี่ย
บ่
ไอ้มีจะเห็นมันมีเขากิน ช่วงนี้มันยังมีกี่จีบาทอะ เดี๋ยวข่อยรู้อยู่ เออ กินพวกหลายคนคนบาทเนาะ
เอาไปเอา ไปเอาแล้ว เอาขนม เอาขนม
เพิ่นบอกแค่นี้ เพิ่นเอาแค่นี้
บ่ ข่อยซื้อให้เจ้า เจ้าสิเอาหยังขนม
บ่ ขนมเฮ็ดข้าวห้างสิเอาหยังอะไร บ่ให้เลย เจ้ายังบ่กินดอก เขายังซื้อเขาจะถือเรียกอยู่
เอาอะไรจ้า เอาไปขนมไหมจ้า
โอ้ ไปขนม เอาบางคนนั้นหูเอาอยู่ น้องผูหมูหลายๆ บ่สิเอา
ตัวละ 5 บาทพี่เอาแบบนี้บ่
เอาตัวเดียวพอแล้วป่ะ
เอาตัวเดียวบ่
ตัวเดียว เอาเลย คือนัก นักงูถุงยังมีอยู่เนี่ย
น้ำเต้าหู้ไม่ได้
เขาก็สู่เขาอีกินดอก หลายคนหมดพวกขี้เขาบ่ยา
บ่
มันก็ขอทานหลาย
น้ำเต้าหู้มีเด้อ
โอ้
น้ำเต้าหู้บ่มีเด้
เดียวพอเนาะ พอ พอ
กินได้เลย ใส่นมแล้วนี่น่ะ
ผู้ใดก็ย่างน้ำลุงเต้าน้ำผัวน้ำเมียนี่เนาะ เต้าว่าบ่
เออ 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 ไป ไป
บ่มักโลภ บ่เอาหลาย เอาพอกิน กันกินแล้วบ่เอาพร้อม
แม่น
เออ ไป
คนนี้เขาบอก
คันมีงานคันเขาไปมีคนสั่ง สั่งไปหยัง สั่งห่อให้แล้วก็แล้ว
โอ้ จวดเนี่ย